สวัสดีค่ะ เข้าป่าไปด้วยกันก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ มาจ้ะมาป่าใหม่จ้ะ นี่มีแล้วจ้ะ เจอแล้วจ้ะ ต้นนี้เลยจ้ะ ต้นเก่าเวลาเดิม เก็บจ้ะ มีไม่ค่อยเยอะแต่ก็โอเคจ้ะ นี่ข้างบนเนี่ยจ้ะ ข้างบนโหก็เยอะอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ เยอะอยู่จ้ะ อู้ฝนตก ตอนมาไม่ตก ตอนนี้ตกฝนตกจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเก็บอีกตรงนี้กันจ้ะ อ๋อ ไม่เห็นก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูที่บ้านจ้ะ ต้องทำทำทำเวลาแล้วจ้ะฝนตก ฝนตก โอ้โห โอ้ เอาถึงไหมเนี่ย อ๋อ อยู่สูงมาก ถ้าสูงมากก็ไม่เอาจ้ะ สูงมากก็ไม่เอา ดูข้างล่างนี่จ้ะ ได้เปล่า ได้นิดหน่อย โอเคจ้ะ มันดอกน้อยๆ แต่ก็เอาไว้ก่อนเราไม่เอา ดอกน้อยไม่เอา รอแป๊บหนึ่งจ้ะ รอแป๊บหนึ่ง สุคลายนิช ดอกน้อยนิดหนึ่ง โอเค ใกล้กันต้นเดิมแต่ว่ากิ่งมันหักลงมาจ้ะ ไม่สวยอะแต่ก็เก็บจ้ะ เอาไปตากแห้งเอา เอาไปบ้าน เอาไปเมืองไทยจ้ะ เมื่อวานเก็บยังไม่ได้ทำเลยจ้ะ โอ้ไม่เห็นก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ ฉ่ำน้ำมาก นี่จ้ะใกล้ๆกันมาอีกเจออีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะงามๆจ้ะ นี่จ้ะโหเบลเลอร์เลยจ้ะ ขยุ่มเอาจ้ะ นี่จ้ะ ที่มันเน่าแล้วก็มี คนเข้าป่าไม่ค่อยไม่มาดูหรอกจ้ะป่าเนี้ยเพราะมันมีคนมาเก็บ นี่จ้ะงามๆโอ้แดดออก แดดออก แดดออก อ่อนๆเลยจ้ะ โอ้ไม่ได้ หูดอกนี้ดูจ้ะ หู นี่จ้ะ ข้ามไปฝั่งนู้นจ้ะข้ามไปฝั่งนู้น เน่าเน่าไม่เอาเรา แกะทิ้งมันจะได้เกิดใหม่จ้ะ นี่วูงามงาม นี่จ้ะ แกะทิ้งแกะทิ้ง ดอกนี้ สวยมาก อันนี้ต้องขยุ่มเอาจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะงามงาม นี่จ้ะอู้ดูดอกนี้จ้ะโอ้ นี่จ้ะงามมาก นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ น้ำน้ำบมแบน อีดอกนี้ต้องลูดเอาจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ลงไหม อู้เยอะอยู่เหมือนกันจ้ะ อยู่กับเกิดกับมูด โอ้ยหล่น หล่นหาไม่เจอ โอ้ นี่จ้ะเยอะอยู่เยอะอยู่จ้ะ มันจะเก็บตรงไหนก่อนเลยอะ จะให้ดู นี่จ้ะ วันนี้มีคนถูกกล้องให้ มากับผู้บ่าว ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่เกิด <laughs> สุดยอดเลย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางจ้ะ โอ้ทุกคนนี่จ้ะ โอ้ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนเลยอะ อุ้ย หล่น เต็มมือแล้วจ้ะ เก็บยังไงดีเนี่ย อ่อนๆจ้ะ เก็บยากอยู่นะ ว่าจะให้ไม่ให้มันขาดก็ขาดอะ ขยุ่มมันจะไม่ขาดอะจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเก็บมาใส่ โอ้ยไม่รู้จะเก็บอันไหนก่อนเลย ขยุ่มเอา ขยุ่มมันไม่ขาด ถ้าไม่ขยุ่มนี่ขาดจ้ะ เดี๋ยวขยุ่มให้ดู นี่จ้ะ ใส่ถุง ต้องขยุ่มเอาอย่างเดียว นี่จ้ะ นี่ ฉ่ำน้ำมาก โอ้ เปลือกเปลือกไข่มุก โอเคค่ะเจอกันจ้า ปั่นมาอีกหน่อยก็เจออีกจ้า ที่มันขาวๆนี่มันมันปล่อยเชื้อมันนะจ๊ะ นี่จ้ะ งามๆฝนตกจ้ะ มันเลยเปียกนิดหน่อย อีกฝั่งหนึ่งค่อยดูกันจ้ะ อันนี้ต้องขยุ่มเอาอย่างเดียว ต้องขยุ่มเอาอย่างเดียวจ้ะ มา มาตรงนี้ นี่จ้ะนี่จ้ะ จ้ะ เต็มมือ โอ้ขาด เสียดายมากขาด แห้งๆก็เอาจ้ะ แห้ง โอเคจ้ะ อู้ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ต้องอีกฝั่งนึง ทุลักทุเล ทุลักทุเล นี่จ้ะ โอ้หล่น หล่นก็เก็บจ้ะ ใต้ขอน อู้ใต้ขอนก็เยอะจ้ะ เดี๋ยวเอาให้ดูจ้ะ อู้ หล่น นี่จ้ะ อู้ โอ้นี่แห้งจ้ะ อีกแล้วจ้ามาเจออีกแล้วจ้า เก็บเล็กผสมน้อยจ้านี่จ้ะงามงาม งามงามจ้ะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูที่บ้านจ้ะ ตอนนี้ไม่งามหรอก ทำแล้วอะไรแล้วน่ะจะงามจ้ะ นี่จ้ะเด้งดึงเด้งดึงนี่จ้ะตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งจ้ะ ทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันก็มาถึงบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเทให้ดูจ้ะว่ามันได้เยอะขนาดไหน ที่ไปมาเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ เท เท่าเมื่อวานเปล่าโอ้โหดูนี่จ้ะ เต็ม โอ้ แต่สกปรกมาก เดี๋ยวต้องทำ โอ้โห เนี่ยจ้ะได้มา ได้มาน้อยกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งแต่ก็โอเคนะจ๊ะเนี่ยได้มาน้อยกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่ง จ้ะ อุ้ย ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณทัก ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีแต่ความสุขทุกวันจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอกราบลาขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้า